ผมคิดว่าท่านผู้ชมคงอยากจะทราบความตื่นเต้นของนางสาวไทยว่า รู้สึกยังไงที่ได้ตำแหน่งคืนนี้ คุณเย็นฤดีรู้สึกไงบ้างครับ
มันอึดอัดมากค่ะ
อ้าวทำไมล่ะครับ
คือเสื้อเนี่ยมันทั้งร้อนทั้งอึดอัดแล้วก็ขนมันก็คันด้วย ถอดออกได้ไหมคะ
คุณเย็นฤดีบ้านอยู่ที่ไหนครับ
บ้านเลขที่ดีทีถนนยางมาต่อยซอยอยู่ค่ะ
คุณเย็นฤดีชอบดื่มอะไรเย็นๆครับ
เย็นตาโฟ
หนังเรื่องไหนที่ดูแล้วชอบใจมากที่สุดครับ
มาดามยี่สุกค่ะ
งานอดิเรกชอบทำอะไรบ้างครับ
เลี้ยงหมูค่ะ
ดอกไม้แล้วครับชอบดอกอะไรครับ
ชอบดอกคำพูดจู้ค่ะ ดอกคำพูดจู้ค่ะ
จู้จู้ อนาคตคุณเย็นฤดีอยากทำงานมีอาชีพอะไรครับ
เลขานุการกินีค่ะ
อ๋อ เลขานุการินี อ๋อเป็นเลขาเขาเรียกว่าเลขานุการินีครับ
ไปกันหรือยังล่ะไม่เห็นนางงามหรือไง
คือผม
ไปเถอะ
สะดุ้งสะเด็นเมื่อหันอีเย็นลูกสาวผู้ยืน มานั่งเตะท่ายิ้มรื่นอยู่บนพื้นจอภาพหนังใหญ่ บ่เมื่อบ่เมินอีเย็นมีกาขี้ไข่ เดี๋ยวนี้ผิวเนื้อนมไข่โอ้ยเปลี่ยนไปเป็นคนละคน ได้เป็นนางงามก็ถูกทาบทามเป็นดาราหนังชื่อเสียงอีเย็นก็ดังเมื่อเล่นหนังเรื่องวังน้ำวน ตอนนี้อีเย็น ก็เริ่มทะนงว่าตนเด่นเหนือดาราทุกคนสำคัญว่าตนบ่ใจเจ้านา วันนั้นรอบบ่ายเฉลิมไทยมีคนแออัด เจ้าของโรงหนังเขาจัดเพื่อต้อนรับเย็นยอดดารา โฆษกรายการประกาศเรียกเชิญคุณเย็นออกมา แล้วเริ่มสัมภาษณ์ไปว่า
สวัสดีครับคุณเย็นฤดี คุณจะว่าอะไรไหมครับถ้าผมจะขอสัมภาษณ์
โอ้ยสบายมากค่ะ
คุณเย็นอยู่บ้านเลขที่อะไรครับ
อ๋อเลขที่ DDT 71ถนนยางมะตอยซอยหกค่ะ
อ๋อ แล้วเครื่องดื่มเย็นๆล่ะครับชอบอะไร
โอวัลตินโว้ย นี่แหละ
โอ้ยสมน้ำหน้ามึง
ที่คุณคิดกับผมคิดมันผิดกันครับ
ตายแล้วอีเย็น อีเย็นโอ้เย็นหรือดี อายแทบตกจากเก้าอี้ต้องเพ่นหนีเพราะความอายนั้น นี่หรือดาราต่อหน้าคนดูนับพันคำตอบที่เจ้าว่านั้นมาหน้าขัน
ตีนี่แน่
กว่านั้นคาย